ครับ
วันนี้ช่วงศิลปะบันเทิง
ศิลปะบันเทิงในวันนี้นะคะ
ใช่
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับงิ้วเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่จะบอกคุณผู้ชมว่าอะไรที่ผมไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนก็มาทำในรายการนี้แหละครับ
คะ
เป็นอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงสังเกตหน้าให้ดีๆไปดูในช่วงของศิลปะบันเทิงครับ
หน้าบุ๊กใช่ไหม
หน้าบุ๊ก
นี่หน้านู้น
หน้าบุ๊กหน้า มาแบบนี้จำกันได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอแปลงร่างก่อนครับ คุณผู้ชมครับเพราะว่าการแต่งหน้าและแต่งองค์ทรงเครื่องของการแสดงงิ้วเนี่ยนะครับหลายขั้นตอนจริงๆทั้งความพิถีพิถันเรื่องของเครื่องศีรษะโทนสีของใบหน้าการรองพื้นการแต่งจมูกคิ้วและตาที่จะต้องเข้มกว่าปกติครับ คุณผู้ชมครับจำกันได้แล้วใช่ไหมครับกลับมาเป็นสืบสกุลคนเดิมแล้วนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมเรื่องราวดีๆของอุปรากรจีนหรือว่างิ้วนั่นเองซึ่งเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ควรค่าต่อการอนุรักษ์ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปรับรู้เรื่องราวเหล่านี้กันครับ งิ้วอุปรากรจีนหรือว่า Chinese Opera เป็นการแสดงศิลปะที่ผสมผสานการร้องลีลาท่าทางให้ออกมาเป็นเรื่องราวโดยนำเหตุการณ์ต่างๆในพงศาวดารและประวัติศาสตร์ความเชื่อประเพณีและศาสนามาดัดแปลงเป็นบทแสดงนะครับ งิ้วนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ซองประมาณปีค.ศ. 1179 ก็ 800 กว่าปีมาแล้วนะครับและการแสดงงิ้วก็เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยของเฉียนหลงฮ่องเต้และในสมัยของพระนางซูสีไทเฮา 600 กว่าปีถัดมาครับพระองค์ทรงโปรดปรานการแสดงงิ้วเป็นอย่างมากซึ่งการแสดงในราชสำนักก็จะเรียกว่างิ้วหลวงที่เคร่งครัดทั้งบทร้องบทเจรจาการร่ายรำดนตรีการแต่งหน้าเครื่องแต่งกายให้ถูกตามจารีตวัฒนธรรมนะครับส่วนที่เล่นในท้องถิ่นต่างๆก็เรียกว่างิ้วท้องถิ่นสามารถดัดแปลงทั้งเครื่องแต่งกายเรื่องราวและภาษาตามภาษาถิ่นส่วนในไทยนั้นนะครับเป็นที่ชัดเจนว่าในสมัยพระเจ้าธนบุรีซึ่งเป็นยุคที่มีชาวจีนอพยพมาตั้งถิ่นฐานมากขึ้นงิ้วจึงเกิดขึ้นตามหลักฐานเมื่อครั้งพระเจ้าธนบุรีโปรดให้จัดขบวนอัญเชิญพระแก้วมรกตมาจากเวียงจันทร์ในขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่นะครับนอกจากจะมีโขนละครดนตรีปี่พาทย์แล้วก็ยังมีงิ้วแสดงในขบวนเรือถึง2ขบวนด้วยกันครับส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของงิ้วนอกจากการแต่งองค์ทรงเครื่องที่อลังการและแสดงถึงฐานะและบทบาทของตัวละครอย่างชัดเจนแล้วนะครับการแต่งหน้าด้วยเฉดสีต่างๆก็เป็นการบ่งบอกถึงสถานะและอุปนิสัยของตัวละครได้เช่นกันครับอย่างหน้าของผมสีแดงแสดงถึงความจงรักภักดีเพราะว่าผมเล่นเป็นเจ้าชายนะครับส่วนสีอื่นๆอย่างม่วงก็เป็นคนหนักแน่นเด็ดเดี่ยวดำนั้นเป็นคนป่าเถื่อนสีขาวเป็นคนเจ้าเล่ห์สีอิฐหรือแดงเข้มเป็นผู้สูงอายุสีเหลืองเป็นคนกล้าหาญส่วนสีทองและเงินนั้นเป็นเทพนะครับการแต่งหน้าจึงถือว่าเป็นศิลปะแห่งความพิถีพิถันที่อยู่คู่กับงิ้วมาโดยตลอดครับ คุณผู้ชมครับ งิ้วหากไม่มีการสืบทอด แน่นอนว่าความจืดจางอาจจะเกิดขึ้นด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย บรรพบุรุษต้องการถ่ายทอดความงดงามของจารีตให้เรารับรู้ไว้นะครับ ดังนั้นผมว่าเราลองมาเริ่มต้นหันมาชมการแสดงงิ้วกันดีกว่า อย่างผมเองแม้จะไม่เข้าใจภาษาจีน แต่สิ่งที่ผมประทับใจก็คือความมุ่งมั่นของคนในคณะงิ้วทุกคนในการสืบทอดศิลปะนี้ไว้ครับ และหากคุณผู้ชมลองหันมาชมงิ้วอย่างใส่ใจบ้าง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะเห็นความงดงามทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในการแสดงงิ้วนะครับ นั่นแน่แปลกตาไหม
ค่ะ คิดว่าทำอะไรแอบไปเล่นงิ้วมานี่เอง
อ๋อ ไม่ต้องอ่านข่าวแล้วทำเป็นอาชีพหลักเลยใช้ได้
แล้วเขาบอกให้เป็นพระเอกขอบคุณคณะงิ้วก่อนนะครับคณะซิงตงเจี้ยสูงเฮียงนะครับขอบคุณมากพี่ป้าป้านะใจดีมากแต่งหน้าให้ผมเป็นชั่วโมงเลยเข้าไปเว็บไซต์เขาได้นะครับ www.งิ้ว.com จะจ้างได้
อืม ค่ะ เออ ค่ะ ส่วนของแจ กวันนี้เราเยอะแยะเลย
ของแจกเอามีอะไรบ้างพี่มด
ค่ะของพี่นะคะเป็นบัตรดูดวงเพราะว่าในงานช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนอกจากไปชมโชว์กันที่สยามพารากอนแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะได้ไปดูดวงอีกด้วยซึ่งรายการเราแจก10ใบด้วยกันนะคะ SMS เข้ามาเลยค่ะว่าอยากเข้าไปดูดวงที่งานพารากอนนะคะ
มีบัตร ครับ
ค่ะ
Chinese Year ของปี 2009 นี่วันนี้มีแสดงสดด้วยนะเชิดสิงโตตอนค่ำค่ะเอ๊
น่าดูนะ
ส่วนของผม
ทุ่มครึ่งค่ะ
นะครับเป็นนี่เสื้อแล้วก็
ครับ
คู่มือนะครับหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคนะครับ10รางวัลสำหรับ
ค่ะ
SMS ที่ส่งเข้ามาของโอนะครับ
ทั้งหนังสือและเสื้อเลย
ใช่ครับ
ค่ะของโอนะคะก็จะเป็นงานสืบสานตำนานมังกรครั้งที่
ค่ะ
13 นะคะบริเวณลานน้ำพุซีคอนสแควร์ค่ะโดยในงานเนี่ยเขาก็จะมีหัวสิงโตโบราณซึ่งหาชมได้ยากมากเลยนะคะค่ะ
ครับ ก
แล้วก็จะ
ค่ะ
็ไป
มีจนถึงวันที่
ค่ะ
ชมกันได้
28 มกราคม
ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราปิดท้ายกันด้วยจตุกัมปนาททั้ง4มณฑลเลย
เวลาหมดละ เชิญเข้ามา
ใช่ครับ
และพวกเราทั้ง 4
เลย
เอามาอีกที
คนลาไปก่อนนะค
ลาไปก่อนค
เลย
ะสวัสดี
รับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีคร
ค่ะ
จีนครั
บ
สวัสดีค่ะ
บ